ให้เราเฮงเฮงเฮงรวยๆนะหาลูกค้าได้เยอะๆนะลูกนะ เดี๋ยว ยิ้มหน่อยสิลูกเขาเดินไปแล้ว
นั่งตรงๆขอตัวตามสบายไม่ต้องเก่ง ไปเดิน
เหมือนเจ้าหญิงน้อยเลยอ่ะ <laughs> เจ้าหญิงน้อย
มาโยกตามมาไม่ต้องเก่ง
เออเจ้าหญิงน้อย
เดี๋ยว
ร้องเพลงเฮอร์ไมโอนี่ให้เหี่ยวเขาฟังหน่อย <laughs> ขี่ม้าริมน้ำกันค่ะ ตายแล้วขี่โอเคนึกว่าจะขี่ลงน้ำ <laughs> ยิ้มหน่อยสู้ๆสนุกไหม?